สวัสดีครับผมชื่อสุรสิทธิ์ทำโรงงานสกรีนเสื้อ มาออกรถที่วิสารออโต้เป็นเป็นฟอร์ดปี สองพันสิบแปด ได้รับการแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือจากเซลล์กุ๊กกุ๊ก รู้สึกพอใจมากกับกับกับการช่วยเหลือของเซลล์เพราะว่าก็เคยไปดูหลายที่แล้วแล้วมันไม่ไม่ได้รถเซลล์เขาช่วยแนะนำดีมากครับผม เอ่อทางเต็นท์วิสารคือประทับใจก็คือ เขามีรถให้ให้เราเลือกเยอะแล้วก็แล้วก็บริการดีมีมีไฟแนนซ์ให้เราได้เลือกช่วยเหลือดีมากครับผม ก็ อยากเชิญชวนผู้ที่สนใจอยากได้รถวิสารออโต้ก็น่าจะช่วยท่านได้ ไม่ว่าจะมี ปัญหาอะไรก็เข้ามาปรึกษาลองลองลองมาดูผมว่าจะดีมาก